พอแล้ว พอแล้ว
เผิ้งทหารค่ะ เผิ้งทหารจ้า พี่น้องค่ะ
ครับผม บ่าวก๊อต อีสานชาแนลครับ มาแล้วครับผม เข้าไปส่องเบิ่งกันซื่อ
ไปขี้กับ
ระโงกครับ
ไปขี้กับพ้อเห็ด
ครับผม
น้ำหนาวด้วยจ้าพี่น้อง นี่เลยค่ะพิกัดตามป้ายเลยค่ะ
ครับผม มื้อนี้ ไปลุ้นว่ามื้อนี้หมานบ่นะครับ แต่ว่าก็หมานแล้ว พอได้
ตอนนี้เท่าไหร่ บ่าวก๊อต ตี 5 45 นาที แจ้งแน่แล้วค่ะ เราไปเข้าห้องน้ำแล้วพ้อเห็ด
โอ้
มาแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดระโงกจ้า บานแล้วค่ะพี่น้องมื้อเนี่ย โอ้ย คือบ่ถ่ากันแน่เนาะ คือบานหนีจากกันเนาะ
โอ้ย พอแล้ว
เห็ดเผิ้งข้าวก่ำ
ข้าวก่ำ
จ้า
บ่มีหมู่ หาเบิ่งหมู่
เอ้ย เห็ดเผิ้งซาด
โอ้ย พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วพี่น้อง พอแล้ว
งามแท้
งาม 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 ครับผม
ไปอีกดอก
ดอกหนึ่งอยู่พุ่นครับ ครับผม
ขายาวๆ
โอ้ย โอ้ สวยอยู่ครับ สวยอยู่ครับผม อ่ะ
เผิ้งทหารค่ะ เผิ้งทหารจ้า พี่น้องค่ะ โอ้ย นมกวางค่ะ นมกวาง นมกวางเลยพี่น้องเด้อ เอาจ้า เอา
พี่น้อง เอ้ย บ่ โอ้ย นี่ นี่
แดงแดงนี่แดง
เออ นี่นะ โอ้ย
สามดอกเลยจ้าพี่น้อง
ในก่อนมาถ่ายนี่มันหรือที่แรกอะ บ่เห็น
อีกดอกหนึ่งค่ะ อีกดอกหนึ่งคุณพี่น้อง งามๆ เลยจ้า
อู้ ดอกนี้เห็นนะ เออ นี่เหี่ยว
ได้เครื่องนึงกะซ้ำมัน
เหี่ยว เอา เอา เอา
ไปกันต่อค่ะ
อุ้ย ตัวที่ได้ เอา พูดนะ เออ
สวยงาม
งุ่มอยู่
สองดอกนั่นง่ายไว้กับบ่ไก่
เออ
หาขึ้นไป หาขึ้นไป
เออ งาม
เอา แสดงว่าบ่ได้ย่างมาทางนี้ ย่างไปตำพุ่น ตำทางบ่มีหยัง
น้อง น้อง
หน้าแลทางห้องแล้ว
เอ้ย หลุมทวนรถ โป๊ะ โป๊ะ โอ้โห โป๊ะ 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 มาครับ
โอ้
มา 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 มาพี่น้อง โอ้ย
เป็นมือของเขาแล้ว
มาพี่น้อง ไป เอา ครับผม ไปครับ ใส่
นี่ล่ะ มันเป็นจั่งซั่นล่ะ
โอ้ย โจจอมก้อยเฮ็ดพิรีอยู่ โอ้ย
ขาวเด้อนั่น เห็ดระโงกขาวเด้อนั่น
พ่อเอามาใส่ของหนู
โอ้
พ่อเอามาใส่ของหนูนะ
ครับ กะย้อนปานนั้นก็ยังเห็นเนาะ ไม่อย่างไรพี่น้อง โอ้โห
กำลังขึ้น โอ้ย แต่ว่าขันบ่ายนี่มันสิบานอยู่เด้เนาะ มันสิออกจูมมันอยู่เด้เนาะ
เออ เห็ดกอบุญ เห็ดกอ กอ
เฮ้ย หายากหลายค่ะมื้อเนี่ย
ครับผม มื้อนี้หาเห็ดยากเลยครับผม บ่มันบ่ได้ครับ
บ่ออกพร้อมอะไร บ่ออก
เครื่องตา อีพีหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ ว่าที่หมานบ่มื้อนี้ บ่ปานใดครับ
เสาร์อาทิตย์นี้
พอได้อยู่ได้กินครับ ครับผม
เสาร์อาทิตย์นี้พาลูกชายไปเบิ่งทุ่งนาก่อนพี่น้อง ฝนตก
คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ สำหรับการติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ไป เดี๋ยวมันละโงกมันอะไร ละโงกมันได้มันอะไร